ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวละครนางฟ้าตัวละครที่ใช้เอาไว้ตีในส่วนของ ตีบอสนะฮะใช่ เอาไว้ตีพวกตีบอสหรือว่าตีอะไรนะฮะจะบอกว่าเป็นตัวละครอย่าง ในส่วนของนางฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมแนะนำนะ ในการเอาไว้บอกว่าเอาไว้ตีบอสนะฮะนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นตัวที่มี magnet ไง มันสามารถเล่นได้ทุกด่านนะฮะใช่ นะมันสามารถเล่นทุกด่านเลยเพราะว่าเราจะสามารถเอามาฮิวบอสเอามาเราไม่ใช่เราเอาสามารถเอามาฮิวเลือดตัวเองได้นั่นเองนะ แต่มันจะมีกรณีหนึ่งที่ไม่สามารถใช้ได้ก็คือกรณีที่ มันจะมีลดความสามารถในการฮิวเนาะ นั่นแหละนะเป็นกรณีนั้นเป็นกรณีพิเศษนะใช่ เป็นกรณีพิเศษนะซึ่งสัตว์เลี้ยงที่เราใช้เนี่ยเอาเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะเพราะว่า สัตว์เลี้ยงของน้องนางฟ้ามันไม่ได้ให้แต้มมันไม่ได้ผลิตเยลลี่มันไม่ได้ผลิตอะไรเลยพวกนี้ด้วย มันแค่แบบว่ามันแค่วิ่งไปวันๆแล้วมันก็รอชุบนะฮะซึ่งการชุบไม่จำเป็นกับนางฟ้าในโหมดนี้นะไม่จำเป็น เพราะว่ามันยังไงซะความสามารถมันก็ถูกปิดอยู่ดีแต่ว่าความสามารถการใช้แม่เหล็กของน้องมันจะไม่ถูกปิดนะ บอกเลยว่าความสามารถการใช้แม่เหล็กของน้องมันจะไม่ถูกปิดนะ โอ้โหแล้วผมโดน debuff ด้วยไง อันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมุมกล้องเป็นแบบนี้เพราะว่าโดน debuff ฮะมันจะเป็นน่าจะเป็น debuff ลดการมองเห็น ใช่ มันเป็น debuff ลดการมองเห็นใช่ซึ่งมันจะทำให้เราอะมองเห็นบอกว่าได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเอาคือมันจะมืดนั่นแหละง่ายๆนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเป็นปัญหาไหมมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ การันตีพูดเลยนะการันตีพูดว่ามันไม่เป็นปัญหาขนาดนั้นนะ แล้วตานี้ผมโดนลดความสามารถในการเล่นดูสิ นะ อันนี้คือถ้าบอสเขาโล่มาอย่างเงี้ยเราสามารถทำทั้งสองอย่างคืออยู่ตรงนี้แล้วสามารถโดดสองขั้นหลบได้แล้วก็สามารถหมอบสไลด์นั่นแหละสไลด์หลบได้นะฮะ เนี่ยมันสามารถสไลด์หลบได้แบบง่ายๆแล้วแต่เมื่อกี้เสียดายจัง เมื่อกี้เราพลาดนะเราพลาดในส่วนของถังไป ถามว่าถังทำอะไรได้ก็ถังเนี่ยจะสามารถเพิ่มชาร์จเกจให้เราได้นะใช่ เนี่ยถังมันสามารถเพิ่มเกจให้เราได้นะฮะเป็นเกจของการใช้ skill นั่นเองนะใช่ ซึ่งถังเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์นะฮะ ต้องพยายามเก็บครบนะถ้าแบบว่าเขาไม่ได้ล็อกว่าตรงจุดเนี้ยถังเก็บไม่ได้นะไออย่างเช่นไอตรงจุดเมื่อกี้ที่ monster มันบอสมัน skill พอดีเนาะ ก็อาจจะไม่ชินนิดนึงนะตรงที่ว่ามันมืดนะมันมืดใช่ ฮะนี่เห็นไหมเนี่ยมันสามารถโดดหลบได้สองแบบก็คืออยู่มุมประมาณเนี้ยมุมสูงนิดนึงแล้วก็หลบนะฮะ กับอีกอย่างนึงก็คืออยู่ตรงข้างล่างสุดแล้วก็สไลด์หลบเลยจบ เราสามารถโดดหลบได้นะฮะ ไม่ใช่ว่ามันหลบไม่ได้นะทีแรกผมยังสงสัยอยู่เอ๊ะทำไมมันโดดหลบไม่ได้วะที่ไหนได้มันมีเทคนิคอยู่นะฮะ ส่วนไอไฟเนี่ยก็พยายามดูให้ดีๆนะฮะ อันนี้ลืมอันนี้ผมลืม อันนี้ผมลืมนะฮะลืม อันนี้คือดีไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นนะฮะไม่มีใครเห็น คือลืมอันนี้คือลืมแปลว่าเราต้องหลบนะ ลืมตัวนะลืมตัว ก็ spell ที่ใช้เนี่ยก็เปลี่ยนไปตามค่าที่บอสแพ้นะ บอสแพ้ไหนก็เราก็เอาอันนั้นนะเราก็เอา spell นั้น แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าเป็นมือแหลมๆเนี่ย ถ้าบอสมือแหลมนะให้โดด1ขั้นแต่ว่าถ้าบอสมือเลเซอร์ให้โดดตามแท่นนะฮะ เป็น trick แนะนำก็คือถ้าบอสมือแหลมให้โดด1ขั้นถ้าบอสมือเลเซอร์ให้โดด ถ้าบอสมือแหลมนะให้โดด1ขั้นแต่ว่าถ้าบอสมือเลเซอร์ให้โดดตามแท่นนะฮะ อันนี้คือเขาจะมา2ครั้ง นะเฟส2เขาจะมาทั้งหมด2ครั้งเฟส3ก็จะมาทั้งหมด3ครั้งนะฮะ ตามสไตล์อันนี้คือผมอยู่ระดับประมาณ300กว่าๆนะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ คือไม่แน่ใจว่าระดับ300มันจะมีอะไรที่ยากกว่านี้ไหม คิดว่ามีอยู่แล้วแหละ น่าจะมีแน่นอนนะฮะ ก็เห็นไหมเนี่ยมันจะมีมือแหลมๆแล้วก็โดดไปขั้นหนึ่งนะฮะโดดขั้นหนึ่งก็ผ่านนะ แต่ว่าถ้าเป็นมือเลเซอร์เนี่ยมันน่าจะสุ่ม pattern เท่าที่ผมดูนะมันจะสุ่ม pattern นะฮะ pattern การเกิดนั่นแหละ สุ่ม pattern เอานะฮะ แต่เอาจริงป่ะไอ้ตรงเลเซอร์อะเอาผมไม่ค่อยหลบได้หรอกนะ เพราะว่าเป็นคนจำจุดไม่เก่งด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ จังหวะได้นะ เข้าเฟส3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอกดใช้ skill นางฟ้าไปก่อนนะฮะ อันนี้คือพยายามเช็คเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเฟส2เฟสแบบเนี้ยเราต้องพยายามจังหวะดีๆนะอันนี้เป็นมุมย้อยนะผมนี่ถ้าถามว่ากด skill ยังไงไม่ให้โดดนั่นแหละให้กดนั่นแหละก็คือการเอื้อมมือนั่นแหละเอื้อมนิ้วไปกดนั่นแหละเห็นไหม เห็นไหมเขาจะมีการหลอกนะมันเหลี่ยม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  ไอ้บอสตัวนี้มันเหลี่ยมนะฮะแต่ว่าเขายังดีกว่างูครีมชีสอ่ะ แล้วก็อันนี้เห็นไหมอันนี้เราต้องกะจังหวะโดดนะฮะเนี่ยไอ้ตรงไอ้การม้วนมือของเขาเนี่ยเราต้องกะจังหวะโดดนะ อันนี้เราหมอบ หมอบเป็นการหลบที่ง่ายที่สุดของ NPC เลย นี่ไงมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม นี่ไง อันนี้ ยังโชคดีที่ว่าโดดถูกจังหวะนะเพราะว่าถ้าโดนถูกจังหวะแล้วโดนแน่ ตอนนี้คือของเจ๊งไป ดูไหมดูเรียบร้อยนะฮะ บอสอันนี้เป็นบอสเลเวล235นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่ถ้าสมมติว่าผมเล่นถึงบอส200-300แล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา เรียกว่าขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะฮะก็ช่วงนี้เนี่ยจะกลับมาลงคลิปบ่อยขึ้นแล้วนั่นเองนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดขี้เกียจระดับหนึ่งด้วยนะฮะใช่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเราผมไปไต่เกมอื่นนั่นแหละเอาง่ายๆนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะกลับพยายามกลับมาทำคลิปได้ไวให้มากยิ่งขึ้นแล้วกันนะ